ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็นี่นะครับมาดูการละเล่นไม่ใช่นะครับกินได้นะครับเนี่ยขนมอะไรบางเขาเรียก
โรตีสายไหม
โรตีสายไหมนะครับไม่ใช่สายเก่านะครับนี่แป้งทำสดๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับบางกำลังทำอ่าแดงออกมาเลยนะครับ นี่เยอะแยะละ คนไหนที่ต้องการ สั่งออเดอร์มาได้เลยครับจากบังเขาบังชื่ออะไรบัง
บังซิก
บังซิกนะครับนี่ ทำสดๆเลยนะครับ
ขายตามงานมัสยิดทั่วไป
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับคุยได้เลยเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ นี่ วงแต่ละวงมีมาตรฐานนะครับอ่าเสร็จแล้วก็มันจะมีการเด้งขึ้นมานะครับตรงนี้นะก็หยิบได้เลย ร้อนนะครับ นี่ ก็จะมีหลายสีนะครับไอสายไหมก็จะมีเกือบครบเจ็ดสีนะแต่ว่านี่ ครับทุกสีนะครับนี่วิธีการทำราคาเท่าไหร่ก็คุยกันมาได้เลยนะครับทางโทรศัพท์มีเพจมีไลน์ก็คุยกันได้ ส่งทั่วประเทศนะครับ อ่าใครอยู่ที่ไหนก็ทำอยากสั่งไปกินนะครับหรือว่าไป อบรมสัมมนาหรือว่าไปขายต่อก็ได้นะครับได้หมดจากบังซิกนะครับ นะ อุ้ยอะไรนะขอขอซื้อสูตรเหรออ๋อได้คุยกันเองนะครับถ้าขอซื้อสูตรก็จัดการเลย คุยกันเองนะ นี่นะร้อนนะครับกระทะนี่ นี่ครับมาดูไฟฮะไฟนิ่มๆอ่อนๆนะมองเห็น ปกติมีกี่สีไอ้บาง ไอ้สายไหมอะ
อ่า สายไหม
เจ็ดสีไม่รู้ไงแล้วแต่
อ่าประมาณนั้นมันมีเผือกมีโกโก้อะไรหลาย
ประมาณเจ็ดสี อ๋อมีมีหลายสีนะโลโก้อะไรมด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สองสีแล้ว
ตอนนี้เอาสองสีเอามาสองสีนะครับอยู่ที่ร้านก็เยอะแยะนะเกือบสิบสีนะครับแล้วแต่จะสั่งได้หมดเลยนะครับ วันนี้แกแกเอามาตั้งบูธนะครับที่สถานีสองซอยสิบสองนะ นี่ นี่ครับอดหมดแล้วลูกค้ามา ยิ่งดูก็ยิ่งไม่เบื่อนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ อ๋อ กระทะร้อนๆนะครับนี่แป้งเหนืดๆนะครับ นี่ เอาบังฝากเบอร์โทรหน่อยเร็ว
ศูนย์แปดเก้าห้าเก้าแปดหกหนึ่งแปดแปด
โอเค นะครับอย่าลืมครับกด subscribe ติดตาม ทาง youtube นะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ